1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ในเกมไบรอั้นผจญภัยนะครับ เป็นเกมคนไทยนะครับผม ดาวน์โหลดเล่นได้ฟรีนะครับผม เป็นเกมตัว demo อยู่นะครับ นี่อ่านตาม ที่เขาบอกเลยนะครับ เป็น ตัวเวอร์ชันที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ แค่เจาะจงไปที่ระบบการเล่นส่วนหนึ่งนะครับผม และเนื้อเรื่องยังไม่ถูกนำเสนอนะครับ เสียงเพลงดังว่ะ เริ่มต้นผจญภัยนะครับ อันนี้ก็เล่นครั้งแรกเลยนะครับผม กด Z หรือ Enter เพื่อตอบตกลง กดปุ่ม X หรือ ESC เพื่อยกเลิก โอเค F5 เปิดปิด Full Screen F6 ปรับขนาดหน้าจอ โอเค ลุย เป็นเกม RPG นะครับ หรือเปล่าวะ เป็นเกมอะไรวะไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นเกมคนไทยนะครับ ลองเล่นดูนะผมเห็นกระแสตอบรับดีเหมือนกันนะเกมนี้ ตั้งชื่อนะครับผม เอาอะไรดี A B C โอเค ง่ายๆ โอเคครับผม เริ่มเลยแล้วกัน นี่ทับ save ที่ผมเข้าไปแป๊บเดียวยังเข้าไปไม่ถึง1นาที2นาทีก็ออกแล้ว เดี๋ยวมันจะหมดความตื่นเต้นนะผม เป็นระบบบันทึกอัตโนมัติ ไม่สามารถบันทึกด้วยตนเองได้ โอเค ดีครับ หลุดเกมอะไรเมื่อไหร่ มันจะได้ save ให้อัตโนมัตินะครับผม ในฉาก demo ในเวอร์ชัน demo จะไม่มีฉากเนื้อเรื่องนะครับ มีแต่ในเวอร์ชันเต็ม โอเค เนื้อเรื่องก็อารมณ์ง่ายๆ มีเจ้าหญิงถูกจอมมารลักพาตัวไป เราไบรอันมีความมุมานะที่จะเดินทางไปช่วยเจ้าหญิงที่อยู่แดนไกล จึงทำการจากลาแม่ของตนเองเพื่อท่องสู่การผจญภัยในโลกกว้างที่เต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย จบการเล่าเรื่องอะ แค่นี้เหรอ มันเป็น demo อยู่นะครับ โอเค คุณแม่นี่ชื่อคุณแม่ด้วยนะ แม่งเกมนี้ ได้ข่าวว่าลูกจะไปช่วยเจ้าหญิงจากจอมมารอันแสนชั่วร้ายแม่ภูมิใจในตัวลูกมากๆ ไม่ต้องภูมิใจหรอกลูกเราไม่ใช่ลูกดิเราเป็นลูกนี่หว่าไม่ต้องภูมิใจหรอกแม่ ผมไม่ไปหรอก แน่นอนครับคุณแม่ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยล่ะไอสัตว์ ปกติลูกเป็นคนโชคไม่ค่อยดีสมชื่อไบรอันจะไม่เป็นอะไรแน่หรือ ผมโตแล้วนะแม่ไม่ต้องห่วง ผมจะสร้างประวัติศาสตร์ชิ้นโตโอ้โหให้ได้จารึกเลยเหรอวะ เนื้อเรื่องนี้เรื่องเข้มข้นเนื้อเรื่องเข้มข้น ได้ฟังแล้วแม่ก็โล่งอกขอให้ภารกิจช่วยเจ้าหญิงเป็นไปได้ด้วยดีนะลูกโอเคต่อไปเริ่มยังว่าโอ้ยังอีกเกมเนื้อเรื่องก็ยาวๆธรรมดา หลังจากออกจากหมู่บ้านนี้ไปหาลุงข้างหมู่บ้านลุงแกเป็นคนอัธยาศัยดีน่ายกย่องเผื่อเขาจะให้คำปรึกษาลูกได้โอเค ไปลาก่อนแม่ผมจะกลับมาพร้อมความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ หล่อวาซาด ไปครับผม กดปุ่มลูกศรเพื่อเดินไปยังทิศทางที่ต้องการนะครับผม กดปุ่มชิปพร้อมลูกศรเดินช้าๆ Z หรือ Enter พูดคุย กดปุ่ม X ESC โอเค เริ่ม สะดุดล้มไอ้เหี้ยแม่งมีบทนี้ด้วยวะอ้าว เฮ้ย ใช่เหรอวะ ตายจริงดิ เริ่ม save ใหม่โอ้โห อ๋อกูว่าละที่เขาบอกเห็นผมเห็นคนเขาบอกนะครับว่าเกมเนี้ยคนตายกันโคตรเยอะน่าจะเป็นเรื่องจริง ยังไงวะ หรือว่ามันอ๋อมันเป็นหลุมเลยสะดุดล้มโอเครอบนี้ไม่มี fail อ๋อมัน ต้องดู map ดีๆด้วยถ้าเกิดเจอหลุมอย่างนี้ก็ต้องระวังไว้ใช่ป่ะโอเค ตึ๊บตึ๊บหลบไปเป็นไงล่ะไม่ได้แอมกูหรอกแล้วเริ่มมาไปไหนวะ ลุงไหนวะเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบ เฮ้ยเดี๋ยว เอาดีๆละ ประมาไปนิดนึงนะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วมาให้เราไปไหนวะ ลุงที่อยู่หน้าหมู่บ้านคนนี้ป่ะ เอ้านี่มันชาวบ้านผู้หวังดีนี่ว่ะเอ้าแล้วตัวผมมันเดินไปเฉยเลยอ่ะ อันนี้แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันต้องไปไหนนะลุงหน้าหมู่บ้าน ลุงมันอยู่ไหนวะนี่ป่ะไอ้นี่มันเด็กสาวถ้าพี่รู้สึกหนาวลองมานั่งเล่ากองไฟพี่คนนั้นสิกูไม่ไปหรอกอีโง่ เฮ้ยไอ้ดอกหลอกกูเหรอ โหเดินไวสัตว์เกมนี้กดชิปอ๋อกดชิปเดินเดินช้า เอ้า อะไรวะ เฮียเกมเฮียโอ้โหโหดสัตว์ไม่ใช่เกมเฮียหรอกเกมนี้มันทำไมอุปสรรคเยอะจังวะ แต่ว่าอุบัติเหตุนี่แม่งเยอะสัสๆอ่ะ เอ้ยเดี๋ยว ผมเอาใหม่เอาใหม่รอบนี้เอาดีๆละผมจะใช้สมองละเริ่มแบบอันนี้ละต้อง save ตัวเอง เริ่มมาก็ game over 6แล้วว่ะ มันต้องไปไหนนะลุงหน้าหมู่บ้าน แล้วมันไปเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันจะไปตรงนี้ยังไงวะมันมีต้นไม้บัง ดิปิ้งเอ้า ภารกิจมันให้ไปไหนนะ มันให้ไปหาลุงหน้าหมู่บ้านหรือว่าข้างหมู่บ้านวะกูลืมละเดี๋ยวเดี๋ยว ทางนี้ป่ะอ๋อโอ้โห อาจารย์ ไม่เข้า อ้าวต่อยแม่งต่อยแม่ง เป็นไงล่ะเล่นกับใครไม่เล่นกงเล็บคนโสดพี่คาดเอาโหยสัตว์เฮ้ยเดี๋ยวสาวเปรี้ยว เอ้าโสดมาเป็นแฟนกับพี่ไหมน้อง อ้าวเฮ้ย เช็ดเค เฮ้ยงี้ถ้าเกิดเราเล่นไปไกลแล้วเราก็ต้องมาเริ่มใหม่ดิ โหเกมใช่เหรอวะผมว่าไม่น่าขนาดนั้นมันน่าจะมี save มาให้มั่งอยู่แหละ บ้านหลังนี้ห้ามเข้าโอเคต้องเข้าหลังนี้ที่มันมีไม้ลองดูนี่แหละลุงนี่แหละนี่ไงโธ่จะออกไปท่องโลกกว้างช่วยเจ้าหญิงหรือข้าประทับใจมาก ไปดีมาดีละไอ้หนุ่มเอ้ยอ้าว มึงบอกกูแค่นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เตียงไม่ต้องบอกก็รู้ครับพี่ เจอนิทานเล่มหนึ่งต้องการอ่านหรือไม่อ่านดูดิอ่านดู เขาได้อะไรวะจากลาคุณแม่บังเกิดเกล้าไปท้องโลกกว้าง อ๋อเหมือนกับ ไปเล่านิทานของเรานี่ว่าเอ้าไอ้เหี้ยสรุปมันพูดถึงกู หรือเปล่านั่นไง อ๋อมันให้เรามาอ่านหนังสือครับผม จากนั้นเธอก็พูดมาอย่างร่าเริงว่าไปตายซะอีอี เฮ้ยใช่เหรอ ชายผู้นั้นได้ยินก็รู้สึกประหลาด ประหลาดเฉยเลยประสาทหลอนราวกับโดนสะกดจิต สุดท้ายเขาก็ทำอะไรบางอย่างเพื่อตอบสนองสาวผู้นั้น ตายเหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวมึงอย่าโง่เดี๋ยวกดเดินไม่ได้เอ้ย ตายเอ้า เฮ้ย รอบที่9แล้วครับผม เอาวะเกมนี้มันก็สนุกดีนะผมก็ชอบนะเว้ย ฮาดีว่ะแม่งไปเรื่อยๆบ้านหลังนี้ป่ะลองเข้าดูประตูล็อกโอเค ออกไปเลย เอ้า พอกูจะออกไปเสือกมาเรียกไอ้พวกไม่มีสัมมาคารวะจะออกไปไหนไม่ยอมหาข้าที่บ้านก่อลาผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนตายซะเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้มนุษย์ลุง สัตว์เอ้ยไม่ รอบที่10เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเอาดีๆนะครับผมขอโทษด้วยที่ผมแบบกราบมาหน่อยมันไม่เข้าใจจริงผมไม่เอาตรงนะผมไม่ได้ดู spoil หรืออะไรเกมนี้มาก่อนเลย อ่านมานิดๆหน่อยๆอ่ะแทบไม่รู้อะไรต้องเข้าไปลาคุณลุงใช่ป่ะแล้วก็ออกบ้านลองดู โอเคไปดีมาดีละไอ้หนุ่ม รู้แล้วไปแล้วนะ ถึงเวลาเอ้า เฮ้ย เฮียกับดักเหรอเราต้องออกไปอีกทางเกมนี้แม่ง โหดสัตว์รัสเซียเลยพวก โอเคพร้อมครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คุณลุงจะออกไปท้องกว้างแล้วไม่ต้องพูดมากไปดีกว่าไม่เดินขวานี่ฉลาดเด็กฉลาดชาติเจริญมาล่ะ โอเคได้เวลาออกไปท้องโลกกว้างเราแล้วครับผม เอ้า นี่ไงเข้าหมู่บ้านนี้ป่าวะ ทำอะไรคุยกับแกะป่ะ ลองคุยดูหลานจะไปช่วยเจ้าหญิงใช่ไหมช่างเด็ดเดี่ยวเหลือเกิน ลุงจะสนับสนุนโดยการให้อาวุธและเครื่องป้องกันเบื้องต้นละกันนะโอเคครับผมเราได้รับดาบโง่ๆดูชื่อดาบมันดิ เกาะกันลัวกันลัวไอ้เหี้ยกูจะไปช่วยเจ้าหญิงไอ้กูจะไปช่วยองค์หญิงหรือเปล่าวะ หรือเปล่า ได้รับโล่อากาศโอ้โห หนทางยาวไกลไปช่วยเจ้าหญิงให้ได้ล่ะ อย่าลืมไปเอาของในหีบด้านหลังด้วยล่ะมันจะช่วยเจ้าได้ในอนาคตโอเคแต่ของที่มึงให้มาไม่ช่วยอะไรกูเลยมั้งเนี่ย เครื่องสวมใส่กดที่ X หรือ SC ให้ไปที่เครื่องสวมใส่นะครับผม โอ้เป็นหน้าจออย่างนี้เลยเหรอวะ ยังไงอะ สวมใส่อาวุธ ดาบโง่โล่อากาศโอ้โหหมวกไม่มีร่างกายเกาะกระหลัวเครื่องประดับไม่มีโอเค ทักษะมีทักษะด้วยเว้ยกระบวนท่ายังไม่มี skill เอ้า เฮ้ยเดี๋ยวอย่าบอกตายเริ่มใหม่หมด ขอไม่เกิดบ้านแรกโอ้ ได้ไงเนี่ยจอร์ดโอ้โห เอาใหม่เอาใหม่รอบนี้ดีๆครับผม ขอให้ไม่ fail รอบนี้ รอบนี้ไปแบบไวๆไปแบบคนเก่งด้วยแล้วเรารู้แนวเกมมันหมดละ ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวแล้วครับแต่เมื่อกี้เราเดินสะดุดใช่ไหมเอ้ย โอ้ย ขออีกรอบขออีกรอบเอา โอ้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทางนี้เดินต่อไป ไบอันเจ้าหนุ่มยอดนักผจญภัย ไปเลยพวกโอเค รีลันรีลัน ชึบชึบชึบเราต้องไปแบบช้าๆหน่อยแต่ว่าเอ้ยไปแบบเร็วๆก็ได้ แต่ตรงเนี้ยน่ากลัวละแต่ตรงนี้ไม่น่ากลัวคุยกับไอ้นั่นเสร็จนี่ดิต้องมองดีๆ เมื่อกี้มันล้มแน่วะ หมอมันล้มตรงเอ้า อ๋อเราไม่ต้องไปเอาเราไม่ต้องไปเอาไอ้ของนี่หีบ อ๋อไม่ใช่หีบมันอยู่ด้านหลังนี่หว่าแล้วเราไปตรงเตียงไหมวะ หรือว่ามันเป็นกับดักล่อโอ้โหแม่งเกมนี้หลอกพวกโลภมากนี่หว่าหรือเปล่าวะ รอบเนี้ยดีๆไม่ได้แอมนี่ไงกล่องได้รับยาโอเค สิ่งของไปที่ ESC แล้วไปที่สิ่งของนะครับสามารถใช้ยาใช้อะไรได้ เอ้าเอ้ยแล้วกูใช้ไปถูกเอ้า ยาพิษ โอ้ยรอบ ขอรอบสุดท้ายอะรอบนี้ผมยังไม่เฟลแล้วเอาจริงๆถ้าเฟลนี่เดี๋ยวขอพักคลิปก่อนดีกว่าปวดหัวว่ะ หรือว่าวันนี้ผมอันนี้เกิน แต่มันสนุกดีนะเว้ย เอาดีๆครับผม โอเคพร้อมลุยเฮ้ย ผมขอเอาอีกรอบแล้วเนาะ รอบนี้จะไปแบบช้าๆนะครับไม่พูดอะไรมาก นี่กดชิปเดินด้วยเดินช้าๆไว้ ปึ๊บปึ๊บออกไป พุ่งเข้าไปเลย เอาของ โอเคครับผมรีบใส่ของรีบทำมันนี้ให้เสร็จรีบไป เอ้ยต้องไปที่เครื่องสวมใส่ ใส่อาวุธโล่ร่างกายโอเค ไปหยิบของเอ้ยต้องหยิบแล้วก็เดินออกไปแต่ไม่ต้องกดใช้เว้ย ไม่ใช้ออกไปแล้วลาก่อน checkpoint เอ้ย เดี๋ยวตายไหมเนี่ย เอาเป็นว่าผมขอจบที่ part นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมมาต่อแน่นอน ขอแบบ สักพักก่อนละกันเดี๋ยวมันอันนี้เกินอะตายบ่อยไปมันก็อันนี้นะ ต้องนานๆทีมาเล่นตายแบบไปแล้วแม่งอารมณ์เสียเลยเนี่ย ไม่ใช่อารมณ์เสียมันเซ็งเว้ย ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณที่มาชมนะครับผม กับเกมไบอันนะครับ Adventure เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเกมนี้ให้นะครับ